สวัสดีครับ ถามมาตอบไปกับ Hi-End Vision วันนี้นะครับ ผมจะมาตอบคำถามของลูกค้าท่านหนึ่ง พี่เขาถามมาว่าตัดแว่นใหม่ แว่นมันชัด แต่ภาพมันเบี้ยว มันเกิดจากอะไร ผมว่าคนที่ใส่แว่นหลายคนนะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ บางคนก็ได้คำตอบแล้ว แต่ยังบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ
สำหรับใครที่สนใจจะตัดแว่นตาด้วยระบบเงินผ่อนนะครับ ร้านเรามีแว่นตาให้เลือกมากกว่า 10,000 แบบ มีเลนส์สายตาทุกชนิด ทั้งเลนส์ชั้นเดียว เลนส์2ชั้น และเลนส์โปรเกรสซีฟ สามารถตัดสายตาได้ทั้งสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง และสายตาไม่เท่ากัน ตรวจวัดโฟกัสตาให้ลูกค้าทุกท่านด้วยระบบซอฟต์แวร์ที่ทันสมัย ใช้เครื่องมือในการประกอบคุณภาพสูง รีวิวจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 10,000 ราย สินเชื่ออนุมัติง่ายใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว ให้คำแนะนำโดยผู้เชี่ยวชาญด้านสายตาโดยตรง สอบถามเพิ่มเติมหรือขอรายละเอียดได้ที่เพจ Hi-End Vision นะครับ
บางคนก็บอกว่าเพิ่มสายตามากเกินไป บางคนก็บอกว่าให้ค่าสายตาน้อยเกินไป บางคนก็บอกนะครับ บอกว่าประกอบเลนส์มันไม่ตรงกับโฟกัสตาหรือเปล่า จริงๆแล้วผมว่าที่พูดมาทั้งหมดมันก็มีผลนะครับ แต่ลองวิเคราะห์ดูให้ดีๆ ผมว่าถ้าเพิ่มสายตามากเกินไป ลูกค้าจะชัดจนปวดหัวเลยละครับ ถ้าน้อยเกินไปอ่ะแว่นมันจะไม่ชัดหรอกครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าประกอบผิดเนี่ย แว่นเนี่ยจะใส่แล้วมันจะไม่ค่อยสบายตา ลองย้อนไปดูคำถามลูกค้าคนนี้นะครับ พี่เขาบอกว่าแว่นน่ะมันชัด แต่ภาพน่ะมันเบี้ยว นั่นแสดงว่าการตรวจวัดสายตาให้ค่าสายตารวมถึงการประกอบ มันไม่ผิด ก็จะเหลือแค่เหตุผลเดียวแล้วครับทีนี้คือเลือกกรอบใหญ่เกินไป หลายๆคนนะครับอาจจะงงๆนะ ว่ากรอบใหญ่เนี่ยมันทำให้ภาพเบี้ยวได้ด้วยเหรอ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ ว่าเลนส์เนี่ยมันมีขนาดประมาณสัก 50-80 มิลลิเมตร แต่ส่วนที่ใช้งานได้ที่เรียกว่าลานสายตาที่มองภาพชัดนะครับ หรือว่า optical center เนี่ย มันมีแค่ตรงกลางเท่านั้น มันไม่ได้มองชัดทุกส่วนนะครับ ส่วนที่เลยออกมาจากลานสายตาภาพ มันจะเบลอ เพี้ยน เบี้ยว ส่วนตรงนี้ครับที่เขาเรียกว่า distortion กรอบใหญ่ได้เยอะ สายตาเยอะ เบลอมาก พอเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรามองวัตถุผ่านลานสายตาตรงกลาง ภาพมันจะดูปกติ แต่ถ้ามองวัตถุผ่าน distortion ตรงเนี้ย โดยการเหลือบ ไม่ว่าจะเหลือบบน เหลือบล่าง เหลือบซ้าย เหลือบขวา ภาพของวัตถุที่เรามองนั้นๆน่ะ มันจะผิดเพี้ยน ผิดรูป โค้ง เบี้ยว นูน ลึก ไปจากความเป็นจริง เดินขึ้นบันได หรือว่าขึ้นต้นไม้ ขับรถ การกะระยะมันจะผิดไปหมดเลยครับ นี่ก็คือคำตอบของพี่เขาที่ถามมาว่า ภาพมันเบี้ยว เกิดจากอะไรนะครับผม ส่วนการแก้ไขสำหรับคนที่เป็นอยู่ หรือว่าวิธีการเลือกแว่นในอนาคตเลือกเลนส์นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่เกิดปัญหาเหล่านี้นะครับ ผมให้ไว้ 3 อย่างครับ 1. ทำความเข้าใจก่อนกับข้อจำกัดของเลนส์ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าเลนส์เนี่ยใช้งานได้แค่ตรงกลาง เราก็มองมันแค่ตรงกลาง ไม่ต้องไปใช้วิธีการเหลือบ จะได้ไม่ต้องไปเจอส่วนที่ใช้งานไม่ได้ หรือที่เรียกว่า distortion เนี่ยแหละครับ อันที่ 2 เลือกกรอบให้มีขนาดเล็กลง เพื่อ distortion น่ะมันจะได้ติดมาเนี่ยน้อยมาก หรืออาจจะไม่ได้เลย มันจะได้ไม่มารบกวนการมองจนรำคาญ หันไปทางไหนก็เบลอก็เพี้ยนก็เบี้ยวไปหมด อันที่ 3 นะครับ เลือกเลนส์ที่มีลานสายตา หรือว่า optical center ที่กว้างขึ้น ที่เขาเรียกว่าเลนส์ aspheric หรือว่า double aspheric เลนส์พวกนี้นะครับ มันเป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่กว่าเลนส์รุ่นทั่วไปหรือว่ารุ่นเก่า โดยเทคโนโลยีที่ดีกว่าเนี่ยครับ มันจึงทำให้ลานสายตาเนี่ยมันกว้างกว่าเลนส์ปกติ มันสามารถที่จะเหลือบไปได้ไกลขึ้น กว้างขึ้น ทิศทางมากขึ้น องศามากขึ้น ค่าความบิดเบือนด้านข้างนะครับ มันก็จะน้อยลงด้วย ผมให้ได้แค่คำแนะนำ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ คือตัวลูกค้า ปัจจัยในการตัดสินใจของแต่ละคนนะมันไม่เหมือนกัน เลนส์ที่ดีนะครับ มันดีแน่ แต่มันก็ต้องแพงกว่าแน่นอน เราจะเลือกซื้อเลนส์แบบไหนได้หมดนะครับ แต่อย่างน้อยเราควรจะรู้บ้างนะครับ ว่าเลนส์แต่ละอย่างมันมีข้อดีข้อด้อยและข้อจำกัดอะไรบ้าง เพราะเวลาที่เราได้แว่นมา เราจะได้ไม่ต้องมีปัญหาว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นแบบนี้ ทำไมมันดูแล้วมันไม่ดีเลย ใช้ไม่ได้เลย รู้งี้นะเพิ่มเงินอีกหน่อยดีกว่า ปัญหาพวกนี้มันจะหมดไปครับ ถ้าเรารู้ตั้งแต่แรก ก็ลองเอาไปพิจารณาแล้วก็ใช้ในการตัดสินใจในครั้งต่อๆไป ใครจะเปลี่ยนหรือใครกำลังจะซื้อ ก็ลองไปพิจารณาดูครับ สำหรับเคสหน้าจะเป็นปัญหาของใคร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ กับถามมาต่อไปกับ Hi-End Vision สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ